ฤกษ์เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่เดือนพฤษภาปี 67 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 21 และวันที่ 27 ค่ะ จะมีหลายวันมากๆเลยนะคะ ที่เป็นฤกษ์มงคลของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หรือใครอยากจะใช้ฤกษ์วันเกิดก็ได้นะคะ เกิดวันจันทร์นำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันจันทร์ เกิดวันอังคารนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันอังคารก็ได้นะคะฤกษ์การเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่จะมีอยู่หลายฤกษ์นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีที่ชินแสบอก หรือไม่งั้นก็ใช้ฤกษ์วันเกิดของเราก็ได้นะคะนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ครั้งแรก 9 ใบนะคะ เพราะเลข 9 เป็นเลขของดาวพระเกตุเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่แนะนำเป็นเวลาช่วงเช้านะคะ 9:15 หรือตี 59 นะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นวันใหม่ และเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานที่เป็นมงคลนะคะ หลายคนนิยมทำบุญตักบาตรหรือนั่งสมาธิช่วงเช้า เป็นช่วงเวลามหามงคลมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดค่ะ เป็นความลับของการใช้ของมงคลให้เฮงให้ปัง บางคนก็ท่องคาถา บางคนก็ถวายของนะคะ แต่พี่แนะนำเป็นเคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิด ซึ่งเป็นความลับของศาสตร์การเงินที่เห็นผลดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์แล้วอย่าลืมใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดนะคะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ค่ะ กระเป๋าสตางค์ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราอยากให้ท่านมาหนุนมานำในเรื่องของอะไรโชคลาภการเงินการงาน เรื่องการติดต่อการงานการดีลงานก็บอกกล่าวโดยใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดนะคะ